นะครับ
ใช่แล้วนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันนะคะ เรามาติดตามภารกิจค่ะของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองแห่งชาติ ซึ่งในครั้งนี้เราจะไปกันที่จังหวัดนครนายกกับโครงการความร่วมมือเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน โดยการแลกเปลี่ยนสินค้าซื้อขายกันเองนะคะ ระหว่างกองทุนหมู่บ้าน จังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทราและสมุทรปราการไปติดตามสกู๊ปนี้กันค่ะ
สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติยังคงเดินหน้าสานต่อโครงการความร่วมมือเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติที่ต้องการเพิ่มรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยใช้วิธีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันเองซื้อขายกันเองระหว่างกองทุนหมู่บ้านของแต่ละจังหวัดในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งเป็นโครงการที่สร้างความตื่นตัวให้กับสมาชิกทั้ง สิบสาม ล้านคนของกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศและเห็นว่ากองทุนหมู่บ้านเป็นครัวอาหารที่ทำให้เกิดการสร้างงานและสร้างรายได้ระหว่างสมาชิกกองทุนด้วยกันล่าสุดได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่าง สาม จังหวัดได้แก่กองทุนหมู่บ้านจังหวัดนครนายกจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสมุทรปราการจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า กองทุนเพื่อร่วมกันเป็นศูนย์กลางในการซื้อขายสินค้าให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านณ ศาลาอเนกประสงค์กองทุนหมู่บ้านวังปลาไหลตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เห็นได้ว่าหมู่บ้านเนี่ยมีเป็นสถาบันอาหารหรือว่าเป็นแหล่งอาหารของทั้งประเทศนะครับที่การมาแลกเปลี่ยนวันนี้ก็เป็นอีกเรียกว่าอีกจุดเริ่มต้นหนึ่งนะครับของหมู่บ้านในการสร้างรายได้กับสมาชิกแทนที่จะซื้อขายกับคนภายนอกก็ซื้อขายซึ่งกันและกันนะครับคนหมู่บ้านทั้งหมดมีทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าพัน กองทุนนะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งถ้าแต่ละกองทุนหรือว่าแต่ละหมู่บ้านซื้อขายซึ่งกันและกันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาตลาดภายนอกหรือว่าไม่จำเป็นต้องต้องหาตลาดกันเองเพราะตลาดของเราเองเนี่ยในแง่ของหมู่บ้านก็ใหญ่พอที่รองรับสินค้าทั้งหมดนะครับในอนาคตของการนี้ก็อยากทำให้การซื้อขายง่ายขึ้นนะเราก็จะอาจจะมีเรียกว่าภาษาแฟชั่นเรียกแพลตฟอร์ม แล้วก็มีระบบขนส่งระหว่างสถานีขนส่งกับชุมชนนะครับอาจจะมีเรียกว่าขนส่งชุมชนเกิดขึ้นเพื่อการขนส่งหรือการชำระเงินเนี่ยค่อนข้างทำได้ง่ายนะครับ
โดยทั้ง สาม จังหวัดได้นำผลิตผลทางการเกษตรมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันข้าวสารจากจังหวัดนครนายก ไข่ไก่จากจังหวัดฉะเชิงเทรา และปลาสลิดจากจังหวัดสมุทรปราการ เป็นมูลค่ารวมกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทนอกจากนี้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านกว่า ยี่สิบ กองทุนของทั้ง สาม จังหวัดยังได้มาออกบูธเพื่อแสดงผลผลิตทางการเกษตรและแนะนำสินค้าในชุมชนเพื่อเป็นช่องทางในการซื้อขายสินค้าอีกด้วย
เราเอาปลาสลิดมาแลกกับข้าว ของฉะเชิงเทราและก็นครนายก เพราะว่าสมุทรปราการเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะไม่มีสถานที่ปลูกข้าวเลี้ยงปลาได้อย่างเดียว นะเราก็เลยเอาปลามาแลกกับข้าวนะเพราะว่าข้าวของนครนายกเป็นข้าวที่ดี นะแล้วก็ฉะเชิงเทราที่มีผลไม้
ข้าวชุมชนวังปลาไหลแล้วครับคือเราจะไม่ใช้ สารเคมีนะครับเราจะใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนสารเคมีเรา นำเสนอข้าวปลอดภัยนะครับจะ คือก็เป็นห่วงทั้งคนบริโภคและก็คนทำครับปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่ครับเป็นโครงการที่สนับสนุนเหมือนกับให้สินค้ามันขยับนะครับคือ มันนิ่งอยู่ในช่วงเหตุการณ์เนี่ยมันจะนิ่งๆอยู่การค้าขายนะครับถ้าเรามีการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ได้ ได้ทำการค้ากับจังหวัดพี่จังหวัดน้องนะครับก็มีให้เกษตรกรและ สมาชิกนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
โครงการความร่วมมือเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านในการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกัน สามารถสร้างกลไกเชื่อมโยงขยายไปยังภูมิภาคและทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง เป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ สร้างอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจรากฐานของประเทศต่อไปค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับที่นำสินค้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับในแต่ละจังหวัดออกมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อถือว่าเป็นการหารายได้เสริมสร้างรายได้ให้กันนะครับเพราะอย่างที่บอกกันไปว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ณ ตอนนี้เองตลาดหลายๆตลาดก็ไม่สามารถที่จะขายของได้แน่นอนว่าพอสินค้าที่ถูกผลิตออกมาแล้วนะครับไม่สามารถจำหน่ายได้ก็ต้องปล่อยให้เสียไปอย่างเดียวหรือว่าต้องนำไปแจกจ่ายให้กับคนอื่นๆแต่พอมีโครงการแบบนี้ทำให้สินค้าเหล่านั้นสามารถที่จะระบายออกไปได้นะครับอย่างที่ใครต้องการข้าวก็สามารถนำข้าวไปแลกกับปลาหรืออะไรอื่นๆที่สามารถแลกกันได้ตามชุมชนต่างๆนั่นเองถือว่าเป็นโครงการดีๆนั่นเองนะครับ
ค่ะ